เอาเป็นหยังบ่าวสกลหมานอยู่บ่เดือนนี่
ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
สวัสดีครับผมผมบ่าวสกลคนสว่างแรงงานไทยอิสราเอลครับ มาแล้วสลิปเงินเดือนพี่น้องโอ้ยเพื่อสิได้ พอดีพักเบรกกินข้าวพอดี มาครับสันพอดีได้พามาเบิ่งนะครับ เงินเดือนใหม่ได้บ่ขึ้นบ่นะครับ มาเรื่องเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเงินเดือนเดือน เดือน เมษานะครับ เมษาเด้อพี่น้องเด้อมันต้องปิดอย่างนี้ปิดซ้ำนี้เนาะ เพิ่งนี่เอานี่ครับเอาเดี๋ยวเอาทางหลังให้เบิ่งก่อน มือผมหยุดมือหนึงเด้อครับหยุดหยุด เจ็บหัวเข่าตีตะกร้อหยุดมือหนึงมาเบิ่งมือหยุดก่อน นี่ครับวันหยุดหยุดวันที่หกครับก็บ่มีหยังครับผมวันที่สิบสามผมบ่ได้เฮ็ดโอเลยพี่น้องครับ บ่ได้เฮ็ดโอวันสงกรานต์เฮาเพิ่นก็สิให้ ให้แรงหนึงคือเก่านะครับถ้าไปเฮ็ดงานก็ได้เงิน อ่าเอามาเบิ่งข้างหน้าได้จักบาทมาเบิ่งเรื่อง เงินเดือนใหม่ที่เพิ่นบอกว่าอัน ขึ้นใน สามสิบสี่ขึ้นบ่เฮ้ยมาเบิ่งพี่น้อง นี่ครับขึ้นอยู่เด้อพี่น้องชั่วโมงละ สามสิบสี่จุดสามสองเชเกล เดือนก่อนมันจะอยู่เท่าไหร่ฮะสามสิบสอง
สามสิบสองจุดสี่นี่แหละประมาณ
สามสองจุดสี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเงิน ที่ได้รับ ได้รับเต็มๆนะครับ อันนี้คือรวบรวบไอ ยอดเต็มคือ หกพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าหกเชเกลนะพี่น้อง แต่มันหักไปหักมามาเบิ่ง พี่ครับ ยอดที่ได้พี่น้อง หกพัน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กะทำนี่ก็เอาเพราะว่ายังนะครับ งานผมนี่สี่เฮ็ด เข้าหกโมง
ปอกแปด ปอกแปด
ปกแปดน่ะถ้าถ้าแรงงานไทยเขาจะฮู้ปอกแปดโอนี่บ่หาบ่ค่อยพอบ่มีโอนะครับนอกจากสิเป็น เพิ่นได้ฉีดยาฉีดหยังดอกไม้นะครับได้ฉีดยาฉีดหยังก็สิมีโออยู่นะครับแต่ผมก็ มีอาทิตย์ละเทื่อเทื่ออาไอฉีดอยู่ชั่วโมงนึงนี่นะประมาณนี้พี่น้องครับก็ ถือว่างานก็บ่ได้ หนักได้เคี่ยวปานใดนะพี่น้องก็ถือว่าพออยู่นะครับมาแท็กซองแล้วบ่ต้องไป ดิ้นรนอย่างไรนะพี่น้องเนาะครับก็ประมาณนี้ครับเงินเดือนบ่าวสกลนะครับ อยู่ที่ หกพัน นี่ละซ้ำนี้ก็พอใจแล้วพี่น้องนะครับมาเดี๋ยวบ่าวสกลที่ใส่แพนไปพาเบิ่งดอกไม้ดอกไม้เนี่ยพี่น้องนี่ครับงานก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ครับงานสวนดอกไม้นะครับนี่ตอนนี้ก็ สิพักเบรกกินข้าวแล้วนะครับก็เลยได้โอกาสเพิ่นเอาใบสลิปมาให้นะครับดอกไม้นะครับปลูกงามๆเลยเอา นี่ครับดอกไม้ครับ งามๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่อันนี้ อันนี้ซื้อไปอย่างเฮ้ย พุทธมัดครับนี่พุทธมัดนะครับ พุทธมัดนะครับงามๆเลยพี่น้องเอา <laughs> โอเคครับ งานก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอย support ให้กำลังใจที่ตามบ่าวสกลคนสว่างมาโดยเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับรักน้อยๆแต่ให้รักนานๆเด้อครับโอเคครับ คลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ